อาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทักทายเนาะค่ะ หลังตัวเลขออก ป๊าด อาจารย์ คือคักคือแน่เนี่ยค่ะอาจารย์ ปู่ไหม ปู่ไหม
เอ้า ผู้ใดถือเลขมันก็เก้า มันก็เป็นหก ผมก็บอกเลย
เนาะ
ผู้ใดว่ามันจะ 336 ก็เล่นไป มันก็ถือเลขเราให้ตัวเดียวเนาะ บ่ได้ให้แบบหลายตัวซ้ำงวดนี้
เนาะค่ะ
แต่ผมฝันว่าได้จับปลา ผมก็ว่าอยู่มันสิตัวใดเลขนะ เบิดกะลำสีตัวเลขนี่ว่ามันสิเป็นตัวใด ผมก็ยังว่าอยู่เด้ แต่เอาจริงมันก็ออกกลับหัวจนได้นั่นเลข
กลับหัวเนาะค่ะ 63 ก็ต้องเอากลับอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ เขียนไว้อยู่นี่ 63 36 นี่ แต่ว่า 36 บ่ได้เขียนเนาะค่ะ แต่ว่าคนก็เอาเป็น มีคนถูกอยู่ค่ะ
เออ ก็สิมีผู้ถืกอยู่ดอก คันผู้ใดเคยติดตามเลขปู่ก็เพิ่นก็สิหันหัวหันหางเลขเลข
แม่น แนวทางของปู่สีเงินเนาะค่ะ
อันเพราะว่าเข้าพรรษานี่วันที่ 22 เนาะ
ค่ะอาจารย์
คันมื้อแลงเรามานี่เด้อ ฟังเด้อ เอฟซีเด้อ คันมื้อแลงนี่ คืนนี้ คันปู่มาบอกต่องวด ผมก็สิให้ได้อยู่ แต่ว่าผมจะไม่พูด ผมจะให้พี่โจเว้าเอาเด้อ เอฟซีเด้อ คันเรามาให้ต่องวดมื้อแลง คือว่าเลขแล้วเข้าเราสิมา เพราะว่าเอาจริงนี่มันเข้าพรรษาที่ 22 มันก็ยังอีกหลายมื้อบ่ล่ะ
จ้ะ
16 ยังอีก 4 มื้อ หากเรามาส่งท้ายให้ปึ๊บ ผมก็สิบ่เว้า ผมก็สิส่งตัวเลขให้ พากันไปเอา ไปเฮ็ดเอา ส่วนมากเลขปู่มันก็น่าเล่นอยู่ดอก มันตัวเดียวโคโล มันบ่หลายตัว มันบ่ยืดเยื้อ บ่เลอะเทอะไปทั่วทิศทั่วแดน
แม่นอยู่ค่ะ
เออ เราให้แล้วก็พิจารณาเอา คันติดเก้าก็คือหก คันติดหกก็คือเก้า
เนาะค่ะ
ผมก็เคยบอกอยู่เด้ เออ ผมก็เคยบอกอยู่ ผมก็ว่ามัน เราก็บังเฮาแค่เก้าซื่อๆ คันเอาจริงก็คือ 637 ตัดเล่นก็ถูก คู่เดียวนึง เอาจริง ก็ดีใจนำผู้เฮ็ดเป็น ก็เสียใจนำผู้บ่ถืก มันก็ออกคือเก่าแหละ วันที่ 1 สิงหามันก็ออกอีก
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ คันเรามามื้อแลงก็สิส่งให้ ให้ไปเว้าเด้อพี่โจ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ เอฟซีบางคนเพิ่นก็อยากได้อยู่เนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าผมก็สิบ่เว้าถึงเรื่องเลขเรื่องเบอร์ ผมก็บอกแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ทันเข้าพรรษา
แม่นอยู่ค่ะ
ก็สิพอ คันเรามาผมก็สิให้ได้ แต่ว่าคันหลังเข้าพรรษานั่น บ่คุยเลยเรื่องเลข คือจำพรรษาแล้ว
ค่ะ
คือจบแล้ว จะพ้อกันพุ้นละ ออกพรรษาพุ้นละ สร้างบารมีจัก 3 เดือนก่อน เพราะว่าเห็นบ่นี่ บารมีมันเริ่มหมดแล้ว เห็นบ่ ให้เก้ามา <laughs> มันก็เป็น 63 เลขเราก็เข้าอยู่เด้ เอาจริงเข้าเด้
ค่ะ
คือเราบังเฮาไว้ นี่คือบารมีเฮาก็เริ่มที่ร่อยหรอแล้ว ต่อไปคันเข้าพรรษาแล้ว 3 เดือน สร้างบารมีแล้ว ผมว่าอาจสิแม่น แม่นกว่าเก่าอีก เลข เพราะว่าได้สร้างเป็นบุญรักษาศีลแล้ว
ค่ะ
เออ แต่งวดนี้ก็ดีใจนำผู้เพิ่นถืก ก็เสียใจนำผู้เพิ่นพลาดโอกาสไป ก็บ่ว่ากันดอก เลขอะ มันก็มีเข้ามีหลุด แต่งวดนี้สำหรับผู้เฮ็ดเป็นนี่ถืก ผมบอกว่าถืก เพราะว่าเลขปู่ลาวก็ให้ไว้ตัวเดียว ตั้งแต่ต่องวดเนาะ ก็บ่เคยเปลี่ยนแปลง
จ้ะ
บ่เคยหยัง มื้อเช้าฝันว่าเพิ่นมาบอกให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนเนี่ย ผมก็ย้ำอยู่ดีว่าผมบ่มักเลขศูนย์ มันเพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้อ
เนาะค่ะ
ปู่ก็บ่ได้บอกเลข ผมก็บอกอยู่ เลขลาวก็คงเดิมคือเก่า ไปเฮ็ดเอา ผมก็บอกอยู่เด้
ค่ะ
แต่ว่าคันมื้อแลงคันลาวมา ผมก็สิให้ คันบ่มาก็บ่มีตัวเลขให้กันเด้อ เอฟซีก็อย่าว่ากัน คันมาก็สิให้ในไลน์ แล้วก็ไปคุยเอา ให้พี่โจ จ้ะ ส่งให้พี่โจในไลน์
ค่ะ อาจารย์ก็สิบ่เว้าแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ เพราะว่าจะได้เตรียมตัวเนาะค่ะ เตรียมตัวเข้าพรรษาปฏิบัติธรรมเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ก็คือผมเว้าล่ะ ผมก็สิได้เตรียมตัวเข้าพรรษา แต่สำหรับตัวเลขน่ะ คันลาวมาให้ ผมก็สิให้ คันบ่มาก็พู้นล่ะบาด เจอกันตุลาพุ้นล่ะมั้ง
<laughs> ตุลาออกพรรษามื้อใดเนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งปฏิทินเนาะค่ะ มานี่ ตั้ง
ก็ประมาณ 20 กว่าคือเก่าล่ะ ออกพรรษาไล่ไปก็
ค่ะ
3 เดือน
เนาะ ก็สิได้เจอกันรอบหน้าเนาะค่ะ บุญหลายบ่ได้มาสามตัวแตกเนาะ ออกพรรษา <laughs> เนาะค่ะ
ขึ้นอยู่กับบุญเฮานำ
แม่นค่ะ ปู่ศรี
หลังนี้เฮาก็คุยกัน
อันนี้ก็คุยกันวาไรตี้เนาะค่ะอาจารย์ หลังเลขออกเนาะ คุยนัวหัวม่วนคุยได้อยู่ค่ะตอนนี้ แต่ว่าคันเข้าพรรษาก็คุยกับอาจารย์ได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสิไปคุยเรื่องเลขเรื่องเบอร์เนี่ยบ่ได้เนาะค่ะ คุยเรื่องอื่นได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
คุยได้ แต่ว่าบ่ต้องมาถามว่าเลข
<laughs> อย่าหลุดติ เกิดถามมาหลุดอีก งานเข้าอีกเด้อาจารย์
แม่นรู้อยู่ก็บ่บอกเด้ คันเข้าพรรษาแล้วแม่นเห็นก็บ่บอก
ค่ะ
เพราะว่าคุยกันไปแล้ว คือจั่งผมเว้านั่นล่ะว่าเข้าพรรษาแล้วผมก็รักษาศีล ก็สิบ่ได้มาเว้าเรื่องนี้ อันนี้มันเหลืออีกอยู่ประมาณ 4-5 มื้อนี่เข้าพรรษา คันลาวมาบอกมื้อแลงก็สิส่งให้เด้อพี่โจเด้อ
ค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะอาจารย์ ที่วาไรตี้กัน ที่คุยหลังเลขออกแล้วอาจารย์เนาะ 93 63 อาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ ว่าให้กลับหัวนำเนาะ
ครับ
กลับหัวกลับเอา
แต่ผมก็บอกอยู่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับบุญนำ
แม่นอยู่ค่ะ
ผู้ใดก็ดีใจนำ ผู้บ่ใดบ่ถืกก็ค่อยว่ากันใหม่ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดธุระเด้อบัดนี้
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ กราบขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็คุยกับอาจารย์เนาะค่ะ หลังเลขออกเนาะ คือปู่สีเงินเนี่ยเพิ่นก็มาให้สามตัว แต่งวดแรก ปกติเพิ่นสิให้สามตัวนี่สองคู่เนาะค่ะ บัดนี้ปู่ก็เหลือให้แค่สามตัวคู่เดียวเนาะค่ะ แล้วก็ 75 78 เนาะค่ะ คือตรงนี้เนาะค่ะ แต่ปู่มาให้แต่แรก เพิ่นก็ว่า 93 อย่าลืม 63 นำเด้อ เพิ่นว่า บัดนี้ 93 มันดังแฮงเนาะค่ะ ต้องกลับหัวก็เป็น 6336 เนาะค่ะ เลขออก 36 ข้างบนออก 336 เนาะค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจเนาะค่ะ กับคนที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ที่ได้โชคได้ลาภของวันนี้เนาะค่ะ ขอแสดงความดีใจมากๆ เลยเนาะค่ะ กับผู้ที่ได้ ผู้ที่บ่ทันได้ก็สู้ใหม่เนาะค่ะ อย่าเพิ่งท้อเนาะค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อแท้เนาะค่ะ เอาใหม่เนาะ เอาแนวทางของผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิไปเลยเนาะค่ะ ไปในคลิปนี้เลย คุยกับอาจารย์เนี่ย ปู่อรุณเนาะค่ะ ปู่อรุณเพิ่นก็ให้ 93 เนาะค่ะ 93 ที่เพิ่นฝันเนาะค่ะ แต่ว่าเลขออก 6336 เนาะค่ะ อันนี้ก็เกือบเนาะค่ะ สรุปแนวทางตัวเลขไปด้วยกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ ไปเร็วแน่เด้อค่ะ น้องแต้วเนาะค่ะ น้องแต้วให้ 5393 เนาะค่ะ 5393 เนาะค่ะ โอ้ย ปู่ดมแหม ปู่ดมเข้าอยู่ตอนนี้แหม น้องแต้ว ปู่ดมให้ 217 เนาะ เดี๋ยวเด้อ อยู่ในไลน์แอดมีอยู่ นี่ค่ะ เลขปู่ดมให้ 2127 อยู่ไหมคะ อยู่ในไลน์เห็นไหม เดี๋ยวแอดสิเอาออกมาก่อนเนาะ เพิ่นมี 21 นำเลยค่ะ เพิ่นส่งมาในไลน์ แต่ว่าแอดก็เอาลงคลิปอยู่ดิ ลงคลิปอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวเข้าไลน์ก่อน แป๊บหนึ่งเนาะ น้องแต้วส่งมาให้เนาะค่ะ เมื่อเช้านี่ แอดได้เว้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลขดวงวิญญาณของปู่ดมเนาะค่ะ ของเลขปู่ดมเนาะค่ะ เพิ่นตัดให้ 12 17 78 82 เนาะค่ะ 217 เลขออก 21 ข้างล่างเนาะค่ะ นี่ ของคุณแม่ของน้องแต้วเนาะค่ะ เป็นร่างของปู่ดม ปู่ดมให้ 12 17 78 82 นะคะ 217 เพิ่นให้ ตัดเอาเนาะค่ะ ตัดเอาก็ข้างล่างออก 21 เนาะค่ะ เลขปู่ดม คุณแม่น้องแต้วเนาะค่ะ ร่างทรงปู่ดม เข้าค่ะ 21 เนาะ อันนี้แอดบ่ได้เขียนสองตัวลงไหม แอดเขียนแต่ว่า 217 เพิ่นตัดออกมาจากนี่เนาะค่ะ 93 ก็ต้องกลับหัวคือกันเนาะ คันใดๆ มีเก้าใด อันนี้ของผู้ใดเนาะ สาม โอ้ย อาจารย์แมวเนาะค่ะ เลขอาจารย์แมวเพิ่นให้ เลขอาจารย์แมวเข้าค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้ 463 เนาะค่ะ เข้าเนาะค่ะ 6336 เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นว่ากลับนำเด้อซั่น เอาให้เป็นเด้อซั่น ป๊าด ปู่ขาวคือคักแท้แหม นี่ นี่ คือเป็น 364 เนาะค่ะ คันเป็น 363 แล้วก็งานเข้าสามตัวเลยนี่ค่ะนี่ อาจารย์แมวเนาะค่ะ อาจารย์แมว เข้าค่ะ อาจารย์แมว 36 36 63 เพิ่นให้กลับนำ 36 ตรงๆ เนาะค่ะ 36 อาจารย์แมว ปาด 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 อาจารย์แมว ปู่ขาวเพิ่นอยากได้นางรำเนาะค่ะ เพิ่นอยากรำเลยค่ะ โอ้ย นางรำงามๆ แหมค่ะ นางรำสวยๆ เนาะ ปู่ขาวอยากได้นางรำ นี่ค่ะ แอดก็สิไปเร็วแน่เนาะ ลุงติ้งบัดนี้ เอา ลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะ ลุงติ้งเชียงคาน ลุงติ้งเชียงคาน เพิ่นให้อิหยังก่อ หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักนั่นอยู่เนาะค่ะ มันออก 36 หลักหน่วยมา 6 แม่นไหม หลักหน่วยลุงติ้งมาดีอยู่เด้ค่ะ เขาค่อนข้างเข้าดีอยู่ค่ะ เลขออก 336 เนาะค่ะ อ้าว 3 เบิ่งแน่ ลุงติ้งจับ 86 เนาะค่ะ ให้ 386 โอ้ย มาคู่โตดมา บ่ได้อยู่นำกันเนาะค่ะ คันเป็น 336 แล้วก็เข้าสามโตนี่ ลุงติ้ง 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 มาครบบน ครบบนมา 36 เนาะค่ะ 236 นี่ ครบบนมาเนาะ แล้วก็ข้างล่างออก 21 เนาะค่ะ มาครบล่าง เอ้า มาครบล่างกอดข้อกันเข้าเนาะค่ะ ครบล่าง 1 กับ 2 มาออก 21 นะคะ วิ่งล่าง 2 กับ 6 2 มาค่ะ เลขวิ่งบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ เลขวิ่ง ของลุงติ้งเนาะค่ะ ของลุงติ้งค่ะ อันนี้ หลักหน่วยเลขวิ่งลุงติ้งบ่ค่อยพลาดนี่ค่ะ เลขวิ่งนี่ เข้าดีไปแล้วแน่เนาะค่ะ อันนี้อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์นะ 16 กรกฎา เพิ่นวิ่งล่าง 3 เนาะ 3 ไปอยู่ข้างบนไหมค่ะ โอ้ย นี่เด้ เพิ่นฝันไหมค่ะ เลขวิ่ง เลข อ๋อ บ่เข้าเนอะ เลขวิ่ง นี่ 12 ค่ะ ของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ ฝันเลขออก 123 มีคนบอกว่า เลขออกก็เด้อ 123 ซั่น เข้าตกกลับเนาะค่ะ เลขล่าง นี่ค่ะ ของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ ปรากฏว่า 3 ไปบนเนาะค่ะ 3 ไปบน มีคนบอกเพิ่นว่าเลขออกกันเด้อว่าซั่น 123 ออกตัวกลับเนาะค่ะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะ เข้าเต็มๆ เนาะ เข้าอยู่ค่ะ เข้าล่างเลยเนาะ ให้ล่างมาล่างเนาะค่ะ น้องแฝด 3 32 มานะ เกือบไปแล้วเนาะ 932 มานะ คันมันเป็น 933 เนาะ กลับหัวเป็น โอ้ 63 นี่ แต่ว่าออกบนนะคะ กลับหัว 93 ออก 36 เนาะค่ะ ถือว่าใกล้เคียงเนาะค่ะ เลขน้องแฝดงวดนี้ใกล้เคียงมากๆ ใกล้เคียงหลายเนาะ งวดที่แล้วสามตัวตรงๆ โอ้ เซียนหนองคาย อาจารย์เซียนหนองคายเนาะค่ะ มานี่ปาดๆ อาจารย์ไหม วิ่ง 3 เนาะค่ะ เขาวิ่ง 3 เนาะค่ะ เลขวิ่งเข้า 3 ค่ะ เข้าที่ 3 โอ้ย 36 เนาะ ปาด เข้าบน 36 ตรงๆ ไหม สลับกันออก งวดที่แล้วเข้าข้างล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วออก 89 ล่าง งวดนี้ออก 36 เนาะ เลขในตารางมี 3 มันบ่เบิ้ลนี่ค่ะ ในตารางมันเบิ้ลไปบ่ได้เนาะค่ะ 336 อาจารย์เซียนหนองคายเข้าสองตัวบนเนาะค่ะ ตรงๆ เนาะค่ะ นี่สามตัวบน ตรงๆ เลย งวดที่แล้วเข้าล่าง 89 ตรงๆ คือกัน สลับบน เข้าสลับบนล่าง งวดหน้าต้องตามล่างบ่ค่ะ เนาะ เอา แอดกันไปเร็วแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้ย เสียดายเนาะ ซองละแสนนี่มา 93 กลับหัวค่ะ ซองละแสน 93 39 เนาะ นี่ค่ะ กลับหัวค่ะ กลับไปกลับมาก็เสียดายเนาะ นี่ ของพ่อดาบ แต่ว่าพ่อดาบเพิ่นให้วิ่ง เพิ่นเน้นที่วิ่ง 3 อยู่ด้วยกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ พ่อดาบวิ่งบน 3 เนาะค่ะ พ่อดาบสิได้ทุนคืนอยู่ดอกมั้งค่ะ เพราะว่าเพิ่นวิ่งตัวละ 4 ล้านเนาะค่ะ วิ่งตัวละหลายล้านอยู่ ออก 336 เนาะ ป๊าดโถ เสียดาย งวดหน้าตามใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ คุณพ่อดาบตามใหม่ค่ะ 93 ออก 36 เนาะค่ะ สลับกับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ เซียนสมุทรสาครวิ่ง 3 เนาะค่ะ เข้า 3 เนาะค่ะ เลขวิ่งเข้าทุกงวดเนาะค่ะ 37 ว่าหั่น คัน 36 ก็ได้เนาะ 746 เลขฝัน สุยนะคะ เลขฝัน 46 ออก 36 ค่ะ เลขฝัน สุยแต้มเดียวเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางที่เข้าเนาะค่ะ แนวทางที่ใกล้เคียงเนาะค่ะ แล้วก็ของปู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ปู่ขอนแก่นฝันเนาะค่ะ โอ้ย ปิ้งนก ปิ้งนกสี่โตพะนะ 64 สุยแต้มเดียวออก 63 36 เนาะค่ะ เด็กผู้หญิงมาฮ้องบอกว่า 14 ว่าซั่น เลขออก 14 แล้วก็ 15 ปะโถ มาออก 21 <laughs> ออก 21 เนาะ โอ้ย มาฮ้องจั่งใดเนาะ คือบ่ฮ้องว่า 12 คือบ่ว่า <laughs> ปู่ขอนแก่น ปู่โทรมาคุยนำอยู่ค่ะ ปู่ก็ซื้อแต่ 12 เนาะค่ะ 21 ปู่ว่าปู่บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็ 64 นกคือมีสี่โต คือบ่เอามาให้สามโต เห็นไหม ปิ้งนกเห็นไหม คือเอามาให้เฮ็ดหยังสามโต อันนี้ของอาจารย์เด็ดเนาะค่ะ อาจารย์เด็ดก็ 58 เนาะค่ะ 679 67 67 นี่เพิ่นไปนั่นไหม เพิ่นไปลาวแล้วค่ะ 67 เพิ่นไปลาวมื้อวานนี่เนาะ เลข 67 นี่ เลขอาจารย์เด็ด 67 ไปลาวมื้อวานนี้ ของอาจารย์เซียนบ้านผือนั้นเด่น 6 เนาะค่ะ เลขวิ่งเข้าทุกงวดค่ะ เด่น 6 นะคะ 867 หลัก 6 มาอยู่ดีค่ะ แต่ว่า 6 อันนี้เนาะค่ะ เป็น 67 ตัวเด่น เด่น 6 ค่ะ ก็อาจารย์ดับล่างตรงๆ 21 <laughs> มาตรงๆ เลย <laughs> มาตรงเนาะค่ะอาจารย์ ดับบ่อยู่ค่ะงวดนี้ <laughs> หลังจากดับอยู่มา 13 งวดแล้ว แต่งวดนี้ดับบ่อยู่นะคะ ออก 21 ตรงๆ นะคะอาจารย์เนาะ เอ้า บ่เป็นหยังค่ะ เอาใหม่ค่ะ คุณแม่สถาพร 303 เนาะ โอ้ย เป็นหยังคือบ่เป็น 363 นะคะ มาแต่คู่โต๊ดเนาะค่ะนี่ อันนี้น่าสิเป็น 6 เนาะค่ะ คัน 363 แล้ว โอ้ย เข้าสามตัวเนาะค่ะ คุณยายมี 605 699 เนาะ อันนี้คุณแม่สถาพรก็ ปู่ขุนภักดี คุณแม่พิษ อันนี้ก็ 49 เนาะ 49 เป็น 39 เลขพิชิตเงินล้านนะคะ 1 กรกฎาคม พิชิตเงินล้านงวดนี้ งวดนี้ 14 เนาะค่ะ โอ้ย เกือบ 27 21 เอา นั่น 043 09 อันนี้พ่อดาบเนาะ เว้าไปแล้ว ปู่ยอดเขาแดง ยายสิมว่าได้อยู่ซั่น ยายสิมว่าได้จักหน่อยอยู่ โอ้ย เลขของคุณยายสิมเนี่ยมันไปออกอันนั้น 60 เนาะ 60 ไปออก ธ.ก.ส. ล่างเลยค่ะ นี่ มันไปออก ธ.ก.ส. ล่าง 90 กลับหัวก็คือ 60 เนาะค่ะ เนี่ย ไปออก ธ.ก.ส. ล่างไหมคะ ชอบไปต่างประเทศอยู่เรื่อยไหม คุณยาย เอามารัฐบาลไทยเด้อ คุณยายสิมงวดหน้าเนาะค่ะ คันอยากลำเนาะค่ะ คุณยายขอใหม่เด้อ คุณยายงวดหน้าเนาะค่ะ คันเลขปู่มาจั่งซี้ ไปลาวพัฒนาไหม อันนี้ สามตัวเลย 056 นี่ บัดนี้ 90 ก็ไปลาว มื้อแรกเลย นี่ ออกลาวล่าง ไปเทิงลาวล่าง แล้วก็ไปเทิง ธ.ก.ส. อีก 60 เนาะค่ะ 90 นี่มาสองงวดเลยดิค่ะ ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนี่ยมา 2 วัน สองงวดติดกันเลย แล้วก็มีออก 59 พร้อม 9059 แล้ว 9056 เนาะค่ะ ออกลาว ลาว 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 <laughs> โอ้ย เสียดายเนาะ สามตัว คุณยายเฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้ลำ คือเป็นจั่งซี้เนาะ สิได้ลำเนาะ เอาคุณยายขอใหม่เนาะค่ะ งวดวันที่ งวดเดือนหน้า อีหยังเนาะบัดนี้ กรกฎา สิงหาบ่ค่ะ สิงหาเนาะค่ะ วันที่ 1 สิงหาขอใหม่เด้อ คุณยายเด้อ คุณยายสิม ขอใหม่ คันได้สามตัวหรือสองตัว บัดนี้เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ ของคุณยายเนาะ สิเป็นลักษณะแบบนี้ เอ้า เบิดแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 สำหรับคนที่บ่ทันได้ค่ะ เอางวดหน้าตามใหม่เนาะค่ะเนาะ งวดหน้าเอาใหม่ เตรียมตัว ก็สิได้เตรียมตัวเข้าพรรษาวันที่ 22 เนาะค่ะ ซื้อเทียนถวายวัดเนาะค่ะ หรือหลอดไฟเนาะค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาโชคเอาลาภต่อบุญไปงวดหน้าเนาะค่ะ ก็สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางก็จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็มีเดือนหนึ่งมีสองงวดเนาะ งวดวันที่ 1 กับวันที่ 16 ก็ตื่นเต้นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าตัวเลขออกแล้วเนาะ ก่อนเลขสิออกใจแอดก็เต้นตุ้มๆ ต่อมๆ ตุ้มๆ ต่อมๆ อยู่ <laughs> ก็อยากหัวคือกันเนาะ อยากหัวเจ้าของแหมค่ะ ว่า โอ้ย ก็สำหรับตัวเลขอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ อาจารย์ก็คือสิได้เตรียมตัวแล้วบัดนี้ ปู่ศรีเงินก็สิได้เตรียมตัวเข้าพรรษา แต่ว่าคันมื้อแลงนี่คันแม่นว่าปู่มาให้ว่าจั่งใด อาจารย์ก็สิส่งมาให้แอดเนาะค่ะ แล้วก็แอดก็สิส่งเข้าไลน์กลุ่มให้ แต่ว่าอาจารย์จะบ่มาพูดแล้วเด้อค่ะ แนวทางตัวไหนเนาะ ทิ้งทวนให้แหน่เด้อปู่เด้อ มันสำหรับผู้ที่เข้าเนาะค่ะ อาจารย์แต่ละสำนักอาจารย์ที่เข้าเนาะ อาจารย์แมว อาจารย์แมวนี่ก็ 364 463 เนาะค่ะ ตัดเล่นก็ได้ตรงๆ อยู่ดอกค่ะ ปู่ขาวดีได้ตามอาจารย์แมวอีกเนาะค่ะ แล้วก็เลขของน้องแต้ว และเลขของปู่ดมก็เข้า 21 เนาะค่ะ เพิ่นก็ตัดให้ 1221 แล้วก็ของน้องแต้วก็ 93 ก็ต้องกลับหัวลง คือว่าปู่ศรีเงินก็ต้องกลับหัวเนาะค่ะ เลขปู่ก็รู้อยู่แล้วว่าให้ 9 ก็ต้องเป็น 6 6 เป็น 9 เนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องกลับ แล้วปู่ก็ให้สามตัวมาแค่หางเดียว แล้วก็สองตัวให้สองหางแค่นั้นเอง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ สู้ใหม่เนาะ สู้ใหม่ค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ แอดก็สิพยายามตามอาจารย์ใดที่เข้าดีๆ เนาะค่ะ เข้าดีๆ ตัวใดเด็ดๆ ดีๆ ก็สิพยายามตามเอามาให้เอฟซีแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแหน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ กดติดตามไว้เนาะค่ะ ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดเนาะค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ งวดหน้าให้ถืกรางวัลที่ 1 นะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มเพื่อนบ้านนะคะ แนวทางเพื่อนบ้านก็ทักไลน์มานะคะ กับเบอร์โทรอยู่หน้าปกนะคะ 0646579888 นะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ เพราะว่าตัวเลขงวดหน้านี่ อาจสิบ่ อาจารย์บ่ได้เว้าแล้วนะคะ แอดก็จะส่งให้ในไลน์ก่อน ในไลน์กลุ่มก่อนเนาะ ก็สิมาเว้าให้เอฟซีฟังอยู่เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ